ความ ติดรสอร่อยอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันต่างกัน อย่างนี้ถ้าเราเข้าใจความหมายหรือพระที่ปฏิบัติเขาเข้าใจความหมายท่านก็ฉันได้เวลาให้ท่านฉันท่านก็ฉันได้เวลาไม่ให้ท่านฉันจะตักจะถวายเจให้ท่านกิน1ปีท่านก็กินได้ยิ่งแต่ท่านจะสบายใจด้วยซ้ำไปว่า ท่านไม่ต้องไปเป็นส่วนหนึ่งในการฆ่า สัตว์ เพราะว่าสัตว์ที่มันอยู่ในเขตของวัดเนี่ยมันเป็นเขตอภัยทาน หมูหมากาไก่นะคะที่มาอยู่ในวัดเนี่ยถือว่าเป็นเขตอภัยทานปูปลาที่เขาเอามาปล่อยในวัดในวานะเพราะว่ามันรอดพ้นจากการเข่นฆ่าของหมู่มนุษย์ผู้มีจิตใจคับแคบ นะคะเห็นประโยชน์ส่วนตัวเห็นประโยชน์ส่วนตนเท่านั้นอย่างเงี้ยดังนั้นมันจึงเกิดเทศกาลเนี่ยขึ้นมา ซึ่งอาจารย์มองว่าเป็นเทศกาลที่ดี มองอย่างมีปัญญาจะเข้าใจและรู้ลึกซึ้งเลยว่า ข้อแรกเลยของศีลทั้งหมด227 311ศีล10ศีล8จนถึงศีล5ธรรมดาจะเริ่มต้นที่ปาณาติปาตาเวรมณีเว้นจากการฆ่าสัตว์ถ้าเราไม่ฆ่าแล้วเอาอะไรมากิน ตั้งประเด็นนะ ถ้าเราไม่ฆ่าและไม่ปรารถนาคนอื่นฆ่าแล้วเราจะกินอะไรเอาแค่นี้ก็จบเนาะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ฆ่าแต่เรายังเดินไปที่ตลาดไปซื้อกินซื้อกินซื้อกินได้ คุณเข้าใจแต่ว่าคุณไม่ได้สร้างกรรมแต่คุณก็ยังไปส่งเสริมให้เขาฆ่าอยู่นั่นเองเพราะยิ่งความต้องการของคุณมันมากขึ้นคุณกินอยู่ทุกวันเขาก็ต้องเอามาขายเขาก็ต้องมาฆ่ามากขึ้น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 ดังนั้นถ้าคุณ บอกว่าคุณกินเจเลย คุณไม่ต้องการที่จะเบียดเบียนคุณมีกรุณาจิตอย่างมากคุณมีความเมตตาอย่างมากในจิตใจของคุณไม่ปรารถนาให้สัตว์อื่นมาตายเพราะคุณไม่ส่งเสริมให้เขาฆ่าแล้วก็ไม่ฆ่าเองและไม่ส่งเสริมให้เขาฆ่าไม่ว่าแต่หนทางใดๆหรือช่องทางใดๆก็ตามนะคนกลุ่มนี้ก็มักจะปฏิญาณทานเจหรือเขาอาจจะไม่ได้กินเจ 100% เขาอาจจะกินสัตว์เล็กบ้างอย่างเช่นกินไก่กินหมูกินปลา กินหอยแค่เนี้ยค่ะบางคนเขาก็กินแต่ปลาอย่างเงี้ยบางคนเขาก็กินหมูบ้างบางครั้งบางคนเขาก็กินไก่กินปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่กินสัตว์ใหญ่ที่เขาจะพยายามใช้ชีวิตให้มันเรียบง่ายที่สุดแล้วก็ไม่ติดรสอาหาร แล้วก็ไม่แสวงหาอาหารที่มันมากเกินความจำเป็นด้วยเหตุผลนี้เขาก็เลยได้ตั้ง ปณิธานขึ้นมาว่าเขาอยากทานเจเนี่ยเป็นต้นแม้แต่อาจารย์ถึงในรอบปีอาจารย์ก็ทานเจเหมือนกันก็ตั้งปณิธานว่าเราจะไม่ทานเนื้อสัตว์เลือดและชีวิตของใครๆตลอดระยะเวลา10วัน จากนั้นอาจารย์ก็เริ่มในการชำระร่างกายตนเอง อย่าว่านะคะ แต่ยุงนี้อาจารย์ก็ไม่ตบนะ เพราะเวลาเราเดินเข้าห้องเนี่ย อย่างเวลาที่นอนของคุณ คุณจะต้องเซฟนะคะ ต้องมีมุ้ง ต้องมีมุ้งครอบอย่างดีอะไรอย่างดีอย่างเงี้ย เป็นต้นก็คืออะไรก็ตามที่มันเป็นชีวิตสัตว์เนี่ย ไม่ว่าแต่จะเป็นการที่คุณต้มน้ำร้อนจะลวกผักเนี่ย เวลาคุณจะเทลงไปในดินเนี่ย เราก็จะต้องปล่อยให้น้ำเนี่ยมันเย็นก่อน สนิทก่อน เวลาเทลงไปแล้วเวลาถูกมดถูกอะไรแล้ว เขาจะได้ไม่ต้องตาย โดยที่เราเจตนาหรือรู้เท่าไม่ถึงการ หรืออาจจะไม่ได้รู้ก็ตาม ทั้งทางตรงและทางอ้อม ดังนั้น